สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาทักทายผู้ชมทางบ้านอยู่ที่มามะซังสาขาศาลายานะคะ สาขาศาลายาอยู่อำเภอพุทธมณฑลนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ พิกัดนะคะผู้ชมค่ะพิกัดก็คือริมถนนบรมราชชนนีค่ะ ขาเข้าบรมราชชนนีขาเข้านะคะ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสศาลายานะคะ ถ้าท่านใดมาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามเส้นทางตามเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ แล้ว EP นี้ค่ะผู้ชมค่ะแลนจะพาผู้ชมทางบ้านค่ะ มาชม สินค้าเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆนะคะ แล้วโกดังแห่งนี้นะคะ สินค้าส่วนใหญ่แล้วค่ะผู้ชมค่ะเป็นมือหนึ่งด้วยซ้ำ เนี่ย เห็นไหมคะตรงนี้ว่างแล้ว เพราะว่าเห็นเจ้าของโกดังบอกว่าเจนัทบอกว่ามีคนมาเหมาไป แล้วก็ดูค่ะ คือทุกชิ้นทุกอย่างยังอยู่ในกล่องมาเป็นเซตเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ อันนี้ราคา 480 บาท เนี่ยมีราคาบอก ใกล้ปีใหม่แล้วมาเลือกซื้อสินค้า ไปห่อของขวัญได้นะคะ มอบเป็นของกำนัลจับฉลากของขวัญกันได้เลย เพราะว่าสินค้าที่นี่เป็นมือหนึ่งนะคะ มือหนึ่งเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่า 75% นะคะในเนี้ย เครื่องใช้ในครัวเรือนเนี่ยหม้อก็จะมาแบบนี้ค่ะ มาแบบนี้ ใบหนึ่งก็ราคา เอ๊ะอันนี้ไม่เห็นราคานะ อันนี้ไม่เห็นราคานี่มาเยอะเลย และด้านนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บโอ้ โดนเหมาหมดเลย ผู้ชมจำได้ไหม ถ้าใคร ที่ดูคลิปของแลนแลนพาเที่ยวตลอดนะคะ ท่านจะเห็นว่าตรงเนี้ยจะเป็นหม้อทั้งนั้นเลยนะ ถ้าตรงนี้จะเป็นหม้อมือสอง เป็นหม้อเป็นกระทะมือสองเนี่ยไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีกล่องแบบนี้ค่ะ กล่องเก็บอาหารสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยราคา 200 บาท ซื้อไปจับฉลากของขวัญได้เลยนะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย200 บาท อันนี้ก็เหมือนลักษณะเป็นปิ่นโต มี3ชั้นนะคะ180 บาท3ชั้นนะ มีฝาปิดด้านบนค่ะ น่าซื้ออ่ะ น่าซื้อ สินค้าที่นี่ขายดีค่ะผู้ชม ขายดีมากเลย ด้านล่างก็จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เราเอาไปติดในครัวแขวนหม้อแขวนกระทะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยด้านล่าง จะเป็นแบบนั้น มามะซังสาขาศาลายานะคะ สินค้าขายดีค่ะตอนนี้ขายดีมาก เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ นี่เห็นไหมคะ มาเป็นเซตเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ120 บาท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นนะคะ120 บาท 10 ชิ้น120 บาทก็ ก็ตกชิ้นละเท่าไหร่อ่ะตกชิ้นละ12 บาทเนาะ ตกใบละ12 บาท อันนี้ก็สวยเนี่ย เป็นกล่อง แล้วมีถาดมาด้วยนะคะมีถาดให้ด้วย นี่ราคา ดูราคา มีถาด แล้วก็มีเป็นถ้วยแบบพร้อมฝาปิดคือใส่อาหารได้อะ ใส่อาหารแบบลักษณะเป็นขันโตกได้เลยอะ เนี่ยถ้าท่านใดสนใจนะคะสามารถตามแลนมาได้นะ นี่ไหมคะอันนี้เป็นเซต ถ้วยใส่น้ำจิ้มและถ้วยน้ำซุป เนี่ยราคา60 บาทผู้ชมเนี่ยราคา60 บาทได้3 4 ชิ้นนะมีตะเกียบมีถาดรองแล้วก็มีถ้วยใบเล็กๆน้ำจิ้มแล้วก็ถ้วยใบใหญ่ค่ะอันนี้ใส่ข้าวต้มได้เลยอ่ะ สุดยอดเนี่ย ราคาเบาด้วย1 2 3 4 ชิ้นนะคะ4 ชิ้น60 บาทค่ะ ถ้าใครจำได้นะคะย้อนกลับไปดูได้เลยนะคลิปเก่าๆตรงนี้เป็นหม้อมือสองเป็นหม้อเป็นกระทะมือสองนี่โดนเหมาไปหมดแล้วแล้วก็มีของมาลงใหม่แบบนี้นะคะส่วนด้านนี้ค่ะด้านนี้จะเป็นผลไม้เนี่ยกล้วยหอม เอาไปโชว์เนี่ยขนมปังมีค่ะ แล้วก็เนี่ย ข้าวปั้นญี่ปุ่นใช่ไหมคะเขาเรียกอย่างนั้นไหม <laughs> แรงก็ไม่แน่ใจมีมะเฟือง มีดอกไม้พลาสติก อันนี้ประดับต้นคริสต์มาสได้ เป็นดอกคริสต์มาสนะคะเอาไปประดับต้นได้ด้านนู้นก็จะเป็นผักเนี่ยหน่อไม้ฝรั่ง เหมือนของจริงมากหน่อไม้ฝรั่งอันนี้ก็จะเป็น ผักอะไรอะที่เหมือนหัว ขึ้นช่ายบ้านเราอะ ต้นขึ้นช่ายต้นใหญ่ๆอะ กรอบๆเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็น นี่ หมีล่าปลาหมีขั้วโลกเหนือใช่ไหมคะ เป็นหุ่นปั้นนะคะทำจากไม้ ส่วนใหญ่เป็นไม้ค่ะเป็นไม้ ตรงเนี้ย อันนี้เป็นกระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้ปลูกต้นไม้ ด้านนี้ก็จะเป็นกระติกน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยบางตาแล้วอันนี้คือมาเติมใหม่นะคะนี่เป็นของมาใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่ารอบก่อนโดนเหมาไปหมดแล้วค่ะ เนี่ยถ้าใครดูคลิปนะท่านจะรู้เลย แล้วมาดูด้านนี้ค่ะบางท่านบอกว่าสินค้าที่นี่ราคาสูงใช่ไหมคะแต่แลนว่านะอยากจะให้คุณมาดูสินค้าก่อนว่าคุณภาพเขาเป็นแบบไหนคุณภาพเป็นยังไงเขาถึงตั้งราคาสูงเนี่ยที่เห็นอยู่นี่เป็นของมาใหม่มาพร้อมกล่องทั้งนั้นเลยนะ นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นกระทะปิ้งย่าง มาพร้อมกล่องอ่ะ เป็นสินค้าใหม่เพราะว่าสินค้ามือสองโดนเหมาไปหมดแล้ว ใครหาอะไรอยู่แวะมาชมได้นะคะผู้ชม แวะมาชมได้เลยนี่ก็จะเป็นกระติกน้ำร้อนเนี่ยสำหรับพกพาเนาะ กระติกน้ำร้อน เอาไปชงนมเนี่ยหม้อแบบนี้ก็มาเป็นเซตแบบนี้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะเป็นของใหม่มาแบบนี้เลยนะดูราคา ดูราคา เจนัทเคยให้ข้อมูลนะคะเจ้าของโกดังเคยให้ข้อมูลว่าหม้อแบบนี้สามารถไป ตั้งเตาแก๊สได้ ตั้งเตาแก๊สได้แล้วก็ร้อนเร็วด้วย ร้อนเร็ว ร้อนเร็วแล้วก็เก็บความร้อนได้สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะราคา เห็นชัดไหม มีให้เลือกเยอะอยู่นะคะแล้วก็ดูนี่ถ้วยใบใหญ่ๆผู้ชมค่ะ ถ้วยใบใหญ่ๆถ้วยแกงเนี่ย เทใส่ได้เป็นหม้อเลยอ่ะใบเบิ่มเลยเนี่ย อันนี้ไซส์ย่อมลงมาหน่อย ราคาใบละนี่ค่ะ เห็นชัดอยู่เนาะราคา เป็นของใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นกระทะร้อนพร้อมฝาปิด ใครหาอะไรอยู่แนะนำเลยค่ะมาที่นี่ได้เลยค่ะมามะซังโกดังญี่ปุ่นมือสองนะคะอันนี้เป็น cooler น้ำ เปิดทุกวันนะคะ จะปิดวันที่1วันที่1กับวันที่16นะคะวันหวยออกแต่ถ้าวันที่1กับวันที่16ตรงกับเสาร์อาทิตย์ ก็จะไม่ปิดนะคะ คือถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเอาง่ายๆเสาร์อาทิตย์คุณมาได้เลยค่ะโกดังเปิดแน่นอน ด้านนี้ก็จะเป็นของใช้ สบู่ยาสีฟันลูกกลิ้งครีมบำรุงนู่นนี่นั่นคือเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็ของทุกชิ้นนะคะยังไม่หมดอายุการใช้งานนะคะยังไม่หมดอายุการใช้งานเพราะเราก็ได้ข้อมูลมาจากเจ้าของโกดังว่า พอสินค้ามาถึงเนี่ยเราจะมาคัดแยก แล้วก็สกรีนให้ก่อนค่ะเพราะว่าเขาประมูลมาใช่ไหมคะเขาประมูลสินค้ามา ประมูลสินค้ามาแล้วก็เขาก็จะมาคัดแยกให้ว่าอันไหนที่หมดอายุแล้วอันไหนที่ยังไม่หมดอายุแล้วก็ค่ะสินค้าส่วนใหญ่แล้วก็จะแปะเป็นภาษาไทยให้นะคะเราก็จะได้เลือกซื้อกันง่ายๆถ้าท่านใดที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ ก็อาจจะเคยใช้นะคะสินค้า พวกนี้ เครื่องใช้แบบนี้นะคะ ประทินผิวต่างๆเนี่ย ก็จะรู้ว่าคุณภาพของ ทางญี่ปุ่นเป็นยังไงนะคะใช้ดีแบบไหนนะคะนี่มีให้เลือกเยอะเลยนะ มีให้เลือกเยอะเลย เดี๋ยวเราจะภาพให้ดูช้าๆนะคะ ใครที่หาอะไรอยู่ ราคาก็จะมี 20-30 บาท 50 บาท 60 บาท แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ใช้แบบไหนอะไรยังไงค่ะ ท่านที่เคยใช้นะมาเลือกชมกันได้ เนี่ยบางชิ้นเห็นไหมคะ ก็ยังมีพลาสติกหุ้มมาอยู่เลย เป็น ยังห่อหุ้มแพ็กเกจมาอย่างดีเลย เพราะว่า อย่างที่บอกโกดังจะสกรีนให้ก่อน หมดอายุแล้วก็จะไม่เอามาตั้งจำหน่ายนะคะ แล้วสินค้าที่นี่นะคะ ใครต้องการแบบไหนนะ พ่อค้าแม่ค้า ร้านค้าต่างๆค่ะ ถ้าสนใจที่จะมาเหมานะคะ ก็สอบถามมาได้ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ มีราคาเหมาให้ มีราคาเหมาให้นะคะ เพราะว่า ของที่นี่ค่ะ จะมาเดือนหนึ่งก็ประมาณ2ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ที่แลนๆมาถ่ายทำนะ ก็จะเห็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวจับภาพให้ดูไปช้าๆนะคะ ท่านจะได้เห็นว่าของใช้ใช้แบบไหน เอาไปใช้แบบไหนมีอะไรบ้าง แต่ถ้าให้หยิบจับให้ดูทีละชิ้นไม่ไหวค่ะ เยอะมากค่ะ เยอะมาก และใช้ได้จริงค่ะ อันเนี้ยเขา ห่อเขาแพ็คมาจากที่นู่นนะคะ ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่มาแพ็คที่นี่นะคะ คือมาแบบนี้นะ เพราะของยังใหม่ทุกชิ้น ทุกชิ้นก็ยังใหม่เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะ ยังไม่หมดอายุนะ ใครหาอะไรอยู่ก็มาเลือกกันได้ ยังไม่หมดอายุใช้งานได้จริงทุกอย่างทุกชิ้น ใช้งานได้จริงค่ะ เพราะว่าสินค้าที่นี่ค่ะ สินค้าที่นี่ก็อย่างที่บอกค่ะ โกดัง ประมูลเข้ามานะคะ ดูค่ะผู้ชมค่ะ ดูชั้นว่างค่ะ ดูชั้นว่าง อันนี้พนักงานยังไม่เติมของนะคะ ดูชั้นว่างค่ะ ก็ถ่ายให้ผู้ชมได้ชมว่า ของเขาขายดีจริงค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นของใช้ ยาก็มีนะคะ ยาก็มี เนี่ยคุณหาอะไรอยู่คุณต้องมารื้อมาค้นกันเองนะ อันนี้มาเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ 60 บาท เป็นครีมนวดหน้าค่ะ อันนี้เป็นครีมนวดหน้า ยังไม่หมดอายุนะคะ ยังไม่หมดอายุ ครีมนวดหน้า พวกครีมบำรุงต่างๆค่ะ ยังไม่หมดอายุนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นเลยนะตรงเนี้ย ของใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นน่ะแทบจะเรียกได้ว่ามีครบเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะว่าง แล้วมาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น ของใช้ในกล่องนะคะ ในกล่อง บางกล่องเขาก็ไม่ให้แกะ เขาก็จะเขียนบอกว่าเป็นอะไรนะคะ แล้วก็จะมีรูปกำกับ แต่ถ้ากล่องไหนเขาไม่เขียนห้ามก็สามารถแกะเข้าชมได้ แกะเข้าไปชมได้แบบนี้ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นมีดเป็นช้อนนะ ด้านนี้เป็นมีดเป็นช้อน ชั้นบนยังว่างค่ะ เมื่อ EP ก่อนหน้านี้เห็นไหมคะที่มีตู้คอนเทนเนอร์มาลง นั่นแหละของมาแล้ว แต่ว่าพนักงานยังเอามาขึ้นชั้นไม่หมดนะคะ ใครหาอะไรกันอยู่ค่ะ ก็สามารถแวะมาชมได้นะคะ บอกเลยนะคะว่าสินค้าที่นี่คุณภาพดีจริงๆค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นโกดังสินค้ามือสอง แต่ว่าของส่วนใหญ่แล้ว 75% ค่ะ สินค้าที่นี่เป็นมือหนึ่งนะคะ เนี่ยดูสิ เนี่ยมาเป็นเซตๆแบบนี้เลยอ่ะ มีทัพพีมีตะหลิวเนี่ย มาเป็นเซตแบบนี้เลย สีเดียวกันหมดเลยค่ะ เป็นทัพพี เป็นตะหลิว เป็น อะไรมั่งอะ อันนี้สำหรับทำขนมไหม สแตนเลสนะคะ สำหรับน่าจะเป็นพิมพ์ขนม เนี่ยดู หนักมากเลยอันเนี้ย 120 บาท หนักมาก สแตนเลส ใครหาอะไรอยู่ ช้อนเชิญมีหมดค่ะ อันนี้อุปกรณ์ อันนี้มาเป็นเซตเลยนะคะ มีมีด แล้วก็ที่เปิดปลากระป๋อง แล้วก็ที่เปิดไวน์ ที่เปิดขวด กรรไกร และที่ขูด มะละกอก็มี เนี่ยมาเป็นเซตแบบนี้ค่ะ มาเป็นเซตแบบนี้ ราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนค่ะ แล้วมาด้านนี้กันต่อค่ะ มาด้านนี้ โอ้ ผู้ชมเนี่ย เครื่องมือช่างโดนเหมาไปเห็นไหมคะ ถาดว่าง ยังไม่มาเติมใหม่นะ ถาดว่างเห็นไหมคะ ที่เห็นถาดว่างๆอย่างนี้คือ มีลูกค้ามาเหมาไปนะ สุดยอดเลย เนี่ย ใกล้ปีใหม่แล้วมาหาของขวัญค่ะ มาหาของไปจับฉลากของขวัญกันค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เซตเนี้ย นี่เท่าไหร่ 80 ไหมเนี่ย 2 ใบค่ะ ยังมีราคาให้คุณเลือกเก็บเลือกซื้อเยอะเลย อันนี้มี อันนี้เป็นกล่องทำด้วยผักตบนะคะ สานด้วยผักตบชวา แล้วก็ข้างในก็จะเป็นจานดูราคานะ เห็นชัดไหมคะ เนี่ย เอาไปจับของขวัญนะ แลนๆว่าโอเคเลยค่ะ เนี่ย เป็นแก้ว เป็นของใช้ทุกอย่างเลย นี่เป็นถาด นี่เป็นชุด มีจานรอง แล้วก็มีแก้ว 5 ใบ อันนี้ก็ เป็นแก้วกาแฟ แก้วชา อันนี้ใบยาวนะคะ ราคาเนี่ย ราคา แล้วก็มีตะเกียบ ให้ไปเป็นเซตเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ราคามีตั้งแต่เบาๆนะคะ แล้วที่แลนดูมาไม่เกิน 350อะ กล่องหนึ่งอะ เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นแก้ว คือน่าซื้ออะ น่าซื้อรีบมากันนะคะ เพราะว่าของแต่ละอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเป็นเซตเดียวเป็นชิ้นเดียวนะคะ หน้าตาจะไม่เหมือนกันเนี่ย อย่างสังเกตนะคะ เนี่ยเป็นจานรองใบใหญ่ๆเนี่ย ด้านบนเนี่ย จานรองด้านบนเห็นไหมคะ จะคนละลวดลายนะคะ จะไม่ค่อยซ้ำกันอะ อยู่ในกล่องมาใหม่เลยนะคะ ใหม่แกะกล่องเลยนะ เอาไปจับของขวัญนะจ๊ะพระคุณเอ้ยเนี่ยชุดกาแฟ แก้วกาแฟแก้วชา 10 ใบ 10 ใบ อันนี้ไม่เห็นราคานะ ไม่เห็นราคาค่ะ อ๋อ อันนี้เขาขายเป็นใบ ใบละ 40 บาท 40 บาท 10 ใบก็ 400 อันนี้ ถ้าเขาแปะแบบนี้ก็คือรวมเซต อันนี้เป็นใบ เนี่ยถาดหลุมก็มี ถาดหลุมก็มีค่ะผู้ชม สวยด้วยดูลวดลายค่ะ เป็นลักษณะเบญจรงค์สไตล์ญี่ปุ่นอะ ลวดลายของเขา เนี่ย แล้วมาด้านนี้ นี่จัดไว้แบบนี้สวยงามค่ะ อันนี้เป็นเซรามิก เป็นกระเบื้องเป็นเซรามิกนะคะ ก็จะมีหลายราคาให้เราเลือกซื้อค่ะ เครื่องใช้ในครัวเรือนที่นี่มีครบนะคะ ใครที่กำลังหาเครื่องใช้ในครัวเรือนค่ะ แวะมาชมได้เลยค่ะ มาม่าซังโกดังญี่ปุ่นมือสองสาขาศาลายานะคะ อยู่อำเภอพุทธมณฑลค่ะ จังหวัดนครปฐมค่ะ ริมถนนบรมราชชนนีขาเข้านะคะ ตรงข้ามกับโลตัสศาลายาค่ะ ต้องขออภัยนะคะ แลนไม่ทราบได้ว่ามีรถเมล์สายไหนวิ่งผ่าน แต่ที่แน่ๆนะคะ ถ้าใครที่จะออกไปจังหวัดนครปฐมแล้วก็รถถ้ามาจากอนุสาวรีย์ชัย หรือว่ามาจากในกรุงเทพเนี่ย มาจากที่ไหนต่างๆ ถ้า รถตู้ที่จะไปจังหวัดนครปฐมเนี่ย ถ้าวิ่งเส้นบรมราชชนนีก็คือจะผ่านโกดังนี้นะคะ จะผ่านโกดังนี้ คุณบอกรถตู้เลยว่าคุณจะลงหน้าโลตัสศาลายา แล้วคุณก็เดินข้ามสะพานลอยมาฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่า โกดังแห่งนี้จะอยู่ตรงข้ามกับโลตัสสาขาศาลายานะคะ ดูนี่ค่ะ เนี่ย เป็นถาดเหมือนถาดเหมือนพาน ใบละ100 บาทสวยงามค่ะสวยงาม สวยงามอันนี้ดูแก้วชาที่มีฝา ลวดลายต่างๆนะคะด้านนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ไม่ใช่สินค้าแบรนด์นะคะก็จะมีราคาเบาๆค่ะใบละ10 บาทก็มี20 บาทก็มี30 50 80มีค่ะแต่ด้านในห้องกระจกนะคะก็จะเป็นสินค้า แบรนด์ต่างๆนะคะจากอิตาลีจากฝรั่งเศสจากญี่ปุ่นอันนั้นถ้าอยู่ในห้องกระจกตรงนู้นนะคะก็จะแพงหน่อยนะวันนี้แลนพามาชมด้านนอกตรงนี้ค่ะราคาเริ่มต้นที่ใบละ10 บาทนะคะ ใครสนใจแวะมาชมกันค่ะ คุณได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะเพราะว่าโกดังนี้อย่างที่บอกค่ะ 75% เป็นของใหม่แกะกล่องนะแล้วดูนี่สิเหมือนเปลือกหอยอ่ะเหมือนแบบหอยมุกอ่ะ ดูค่ะดูเนื้องาน นี่ใบละ70ผู้ชมบางท่านบอกว่าแพงแต่อย่างที่บอกค่ะแลนอยากให้คุณมาดูงานมาดูสินค้าก่อนนะคะแล้วค่อยตัดสิน ว่าถูกหรือแพงบางทีท่านดูในที่แลนถ่ายให้ชมเนี่ยมันดูไม่รู้หรอก เนี่ย เพราะของใหม่ทั้งนั้นเลย ซื้อชุดแก้วแล้วไปใส่กล่องห่อของขวัญนนะ สุดยอดอะ คุ้มอะถือว่าคุ้มเลย สินค้าที่นี่มีครบนะคะผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ในครัวเรือนแล้วก็ของเล่นน้องๆแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมก็มีกระเป๋าแบรนด์ต่างๆก็มีแล้วก็กระเป๋าแฟชั่นก็มีนะคะเดี๋ยว EP ต่อไปนะคะแลนจะถ่ายทำ กระเป๋าแฟชั่นให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนะคะท่านใดสนใจก็สามารถแวะมาชมได้ค่ะคลิปนี้แลนมาถ่ายทำสินค้าเครื่องใช้ในครัวเรือนให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนะคะมาเลือกซื้อกันใกล้ปีใหม่แล้วแลนมองว่าสินค้าที่นี่นะคะน่าซื้อไปห่อของขวัญจริงๆเลยค่ะ สินค้าน่าซื้อจริงๆทุกอย่างทุกชิ้น อันนี้เป็นงานทำมือเนี่ย สวยมาก สวยมากดูแบบวินเทจมากอะ แวะมาชมกันได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นแก้วนะคะแก้วน้ำแก้วไวน์แก้วบรั่นดีแก้วทุกชนิดมีให้คุณเลือกซื้อค่ะ มาดูเนี่ย มาดูแก้วแชมเปญเนี่ยใบละ100 บาท แก้วแชมเปญแก้วบรั่นดีก็จะราคาจะดูสูงหน่อย เพราะเป็นของใหม่นะคะผู้ชมของใหม่นะ ของใหม่ของยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ อันนี้80 บาทเขามียี่ห้อเห็นไหม เขามียี่ห้อของเขา งานโกดังแห่งนี้นะคะเป็นงานที่ประมูลมาแล้วทีเนี้ยเจ้าของโกดังค่ะท่านจะคัดสรรสินค้าเองอันไหนที่แบบไม่มีคุณภาพไม่ได้ท่านจะไม่ประมูลนะคะท่านบอกว่าไหนๆก็จะประมูลแล้วแล้วก็ สินค้าที่เรานำเข้าเนี่ยมันต้องเสียภาษีถูกไหมคะ ก็ไหนๆก็ต้องลงทุนแล้วก็ยอมที่จะจ่ายแพง ประมูลสินค้าที่คุณภาพดีมาเลยค่ะ แวะมาชมกันได้นะคะผู้ชมนี่อุ๊ยสวยจังเลยใบละ40 บาท เป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยสวยมากเลยใส่ของหวานได้ใส่อาหารได้ แล้วดูตรงนี้สี โอ้โฮสีสวยมาก เนี่ยสีชา สีชาสวยมากเลยอะ แล้วก็เนี่ยสีชมพู เป็นสีชากับสีชมพูค่ะสวยงามสวยงาม สวยงามค่ะ ขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปนะคะตามกันต่อนะคะกับ EP ต่อไปค่ะแลนแลนพาเที่ยวค่ะจะพาทุกท่านชมอะไรกันต่อนะคะสำหรับ EP นี้คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ